สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับการเกษตรแบบง่ายๆนะครับ ที่ผมบอกว่าง่ายนี่ไม่ใช่ว่าผมจะมีความรู้อะไรนะฮะ คือ ผมก็เดาเอานะ ทำตามความเข้าใจของตัวเองครับ วันนี้เราจะมา ปลูก ผักกันนะครับ เราจะปลูกผักชีใน ผมใช้ถาดเพาะนะเพราะว่า ผมไม่มีแปลงผักนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะฮะ อันนี้เป็นเม็ดผักชีนะที่ผมแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมใส่กระดาษทิชชู่ไว้ทำไมนะ เพื่อให้มันจมน้ำนะครับ เม็ดผักชีมันจะ ลอยน้ำนะครับเวลาเราแช่น้ำก็กดให้มันจมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปลูกกันเลยนะฮะ แต่ว่าผมจะใส่แค่ หลุมละเม็ด เอาแค่หลุมละเม็ดพอ ผมเคยปลูกผักชีมาครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว ปรากฏว่าตายหมดนะ ก็ ใช้วิธีการหว่านนะครับ หว่านในทำแปลงผักเล็กๆนะฮะ ผมใช้รังโฟม ตอนนั้นผมใช้รังโฟมปรากฏว่า มันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่รอด นี่ผมก็เลย เอาใหม่นะครับ ลองใช้ถาดเพาะดู เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เริ่มปลูกกันเลยนะฮะ ผมใช้หลุมละเม็ดพอนะครับ เอาดินกลบนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องมาก แค่ปิดไว้นิดเดียวพอนะครับ ตอนนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ จะงอกไหม การงอกไม่ได้แปลว่ารอดนะครับ อาจจะงอกแล้ว ไม่โตก็ได้ครับที่แล้วที่ผมปลูกก็งอกนะ งอก เต็มเลยนะ แต่ว่าไม่โตนะครับ มาติดตามกันนะว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ